สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ AT_Zone Gamer นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR 4 หรือ MIR 4 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านนะครับไปทำภารกิจ คำขอนะครับที่ป่าภูตผี quest ตัวนี้มีชื่อว่ากุญแจโกดังของปีศาจ นะครับ quest ตัวนี้นะฮะมันเป็น quest ที่ หลังจากที่เราทำจบแล้วนะมันจะปลดตัวนี้ครับ มันจะปลด quest ตัวตนของอาจารย์อาวุโส1นะครับนี่เรากดดูที่เบาะแสนะครับ จะปลด quest มังกรแดงตัวนี้ได้เนี่ยเราจะต้องทำ quest กุญแจโกดังของปีศาจซะก่อนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านนะครับไปทำนะชิงกุญแจโกดังนะครับรู้สึกว่ามันขึ้น1ตัวนี้น่าจะเป็นบอสนะครับไปเรากดเดินไปเลยครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป่าภูตผีแล้วนะ NPC ตัวที่รับ quest นั้นก็อยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับผม นี่เลยชื่ออะไรไม่รู้นะอ่านยาก ไม่อ่านแล้วกัน นี่ รับมาเลยครับ หลังจากที่เรารับมาแล้วนะครับผมนี่เลยพอเรากดคลิกปั๊บมันไม่เดินนะมันบอกว่าเก็บกุญแจคลังสมบัติในทุ่งปีศาจอสรพิษชั้นสูง เราก็ ไปดูเลยครับผมทุ่งปีศาจอสรพิษก็คือทุ่งหญ้าปีศาจอสรพิษนั่นเองนะครับ นี่เลยแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับชั้นสูงนะเปลี่ยน แล้วก็เห็นตัวนี้ไหมครับนี่เลย ตัวนี้เลยครับสีเขียว นี่ กดวาร์ปไปเลยครับ ฟิว รอสักครู่นะมันกำลังบินมา ฟึบมาแล้วโอ้โหมาถึงก็โจมตีเราเลยแล้วก็ใส่เลยครับผม บอสตัวนี้ครับเลเวล42เองโหยตีง่ายมากแค่นี้เองครับเสร็จเรียบร้อย กดรับมาแล้วทีนี้เรามาดู นะครับ เรามาดูว่า quest คำขอมังกรแดงปลดหรือยังปลดแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่ะ นะครับก็นะฮะเจ้าบอสตัวนี้นะครับอยู่ ในตำแหน่งสีเขียวนะครับในเขตของทุ่งหญ้าปีศาจอสรพิษนะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนความยากด้วยนะครับผมให้เป็นขั้นสูงนะ ผู้มีฝีมือความยากนะครับอย่าลืมเปลี่ยน นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ถ้าชอบ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปกันด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย จะมี quest ตัวไหนที่ว่ามันไม่ขึ้น ให้เราเดินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำภารกิจนั้นให้ทุกท่านได้ดูนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ